อันยองอาเซโย วันนี้พามากินบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างเกาหลีแบบไม่จำกัดเวลา อยู่กันที่อันยองบาร์บีคิวค่ะ พิกัดก็คือเดอะไนน์ติวานนท์ที่นี่เขามีรายอาหารเกาหลีเยอะมากนะคะ ไม่ได้ถ่ายมาให้แต่ว่าอยู่ที่โต๊ะแล้ว อันนี้คือส่วนน้อยนะคะที่สั่งมา มี corn cheese หัวไชเท้าดอง กิมจิใดๆ จับเชอร่อยมากหอมกลิ่นงา รามยอนสดร้อนๆตอนฝนตก เป็น feel เหมือนอยู่เมียงดงตอนนี้ น้ำจิ้มเอยถ้วยภาชนะเอยเหมือนอยู่ที่เกาหลีเลยค่ะ ไข่ตุ๋นเกาหลีที่สั่งได้ไม่อั้น เด้งๆ กินคำนี้ก็คือลวกปากไปเลยจ้ะ พักให้เย็นก่อน อันนี้ก็คือเป็นหมูราดซอสเผ็ด หมูเนื้อนุ่ม ตัดภาพมาที่ตอกปอกกีคือดีมาก กุ้งดองโปรโมชั่นทางร้านนะคะ โพสแล้วก็เช็คอินก็คือฟรีไปเลยจ้ะหนึ่งโต๊ะหนึ่งสิทธิ์ กุ้งกรอบเด้งดึง น้ำดองฉ่ำๆ เกาหลีสุดๆ รสชาติอาหารคือเกาหลีมากๆ feel แบบเจ้าของร้านนี่เป็นคนเกาหลี กิมจิก็คือใช่ กรอบกรอบอมเปรี้ยวนิดๆพริกแบบคนเกาหลีเลย ไม่เผ็ด กินแล้วกรอบ กินตัดเลี่ยนกับหมูได้ดีมาก ที่ร้านเขามีใบ